สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนัญญาจันแสง เป็นมัคคุเทศก์น้อยวัดธาตุประสิทธิ์ค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านนาหว้าค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ ครูที่ปรึกษาคุณครูดวงเดือนโรจนะเศรษฐกุลค่ะ มาทำหน้าที่ที่วัดธาตุประสิทธิ์เป็นเป็นมัคคุเทศก์น้อยนำเที่ยว ให้ความรู้แก่คณะแขกค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนสถานภายในวัดค่ะ
แนะนำความเป็นมา
วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติพระธาตุค่ะ องค์พระธาตุประสิทธิ์เดิมเป็นเจดีย์เก่าแก่ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยใด แต่ด้วยองค์พระเจดีย์ชำรุดทรุดโทรมมาก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ยอดพระเจดีย์ได้หักลงมา โดยหักลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ที่ฐานภายในพบบาทโบราณขนาดใหญ่หลายใบ แต่ละใบมีพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมาก ทั้งที่หล่อด้วยทองคำ แผ่นเงินและเงินโบราณ พระครูประสิทธิ์ศึกษากร เจ้าอาวาสลำดับที่เก้า ได้นำชาวบ้านมาบูรณะขึ้นใหม่ โดยตั้งฐานอยู่ที่เดิม มีลักษณะคล้ายกับองค์พระธาตุพนม เสร็จแล้วได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่ง อีกทั้งพระพุทธรูปโบราณทั้งหมด มานำจุไว้ภายในองค์พระธาตุแล้ว เสร็จแล้วชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งชื่อองค์พระธาตุใหม่ว่า องค์พระธาตุประสิทธิ์ ตามชื่อของพระครูประสิทธิ์ศึกษากร ผู้ได้นำชาวบ้านมาบูรณะค่ะ เดิมมีชื่อว่าพระธาตุ NaWaa ค่ะ ขอบคุณค่ะ